นมัสการพระคุณเจ้าและคณะกรรมการทุกท่านกับผมเด็กชายชำนาญพุทธาตอนนี้ผมศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเขาทรายทับคล้อพิทยาครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงอ้อนป้าขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับป้าไปไหนมาไม่เจอตั้งนานเป็นไงทางบ้านทุกคนสบายดีหรือว่าจะไปเยี่ยมงานก็ยังล้นมือ เล็กสบายดีหรือ คิดถึงจังเลย ป้าเดือนหน้าผมว่าจะบวช แม่แกเข้มงวดให้บวชแกกลัวจริงเอ่ยกลัวไปมีเมียลืมแม่เหมือนคำพังเพยสองอกสองใจป้าเอ่ยห่วงเล็กจังเลยครับป้า จะบวชวันที่ 5ให้เล็กมาช่วยงานผมที ชวนน้องชวนพี่ชวนทิดมีป้าสีรุงสา มาต้มมาแกงมาช่วยแรงสักคราคำคำระวงกันนะจอพิงพิงพิงสนุกสนาน ป้าศึกมาผมว่าจะแต่ง ป้าคงไม่แกล้ง ให้แต่งกับใครทั้งนั้น ป้าร้องตรองดูผมรักกับเล็กมานานป้าครับป้าจงสงสารบอกหลานของป้า ให้รอ จะบวชวันที่ 5ให้เล็กมาช่วยงานผมที ชวนน้องชวนพี่ชวนติดมีป่าสีรุงสา มาต้มมาแกง มาช่วยแรงสักครา คำคำระวงกันนะเจาะพิงพิงพิงสนุกสนาน ป้าศึกมาผมว่าจะแต่ง ป้าคงไม่แกล้ง ให้แต่งกับใครทั้งนั้น ป้าร้องตรองดู ผมรักกับเล็กมาน นป้าครับป้าจงสงสารบอกหลานของป้า ให้รอ ขอบคุณมากครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปรีชากรชัยวงศ์เป็นตัวแทนจากโรงเรียนเขาทรายทับคล้อพิทยา มาบรรยายเนื้อหาของเพลงอ้อนป้า ซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งที่มีเนื้อหาไพเราะ น่าฟัง สนุกสนาน และแฝงไปด้วยคุณธรรม สูงกว่าน้ำเหนือกว่าฟ้าแม่กับพ่อ ล้นคำยอยกเกียรติขึ้นเสียดล่า ล้นความรักลูกพักพิงอิงกายา ล้นเมตตากอดอุ้มคุ้มดวงใจ พระคุณท่านเปรียบดังมหาสมุทร ลึกที่สุดกว้างยิ่งกว่าผืนน้ำไหน ทั้งเย็นฉ่ำเพราะให้รักด้วยดวงใจ คุณยิ่งใหญ่ลูกนั้นไซใครแทนคุณ บทเพลงเพลงนี้นะคะได้สื่อให้เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีใจรักกับหญิงสาว แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรักกันมากแค่ไหน แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยคิดที่จะทำผิดขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ไม่เคยคิดที่จะชิงสุกก่อนห่าม ทั้งสองคนมีความอดทนรอให้ฝ่ายชายมีอายุครบเพื่อที่จะบวชเสียก่อน จึงค่อยแต่งงานกัน เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณของพ่อกับแม่ ซึ่งถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของคนไทยมาอย่างช้านาน ซึ่งในสังคมไทยในปัจจุบันนั้น เราอาจจะเห็นได้ว่าหนุ่มสาวบางคู่อาจจะลืมเรื่องขนบธรรมเนียมของไทยไปหมดแล้วซึ่งบทเพลงเพลงนี้สามารถเป็นคติสอนใจผู้รักได้เป็นอย่างดี และอีกประการหนึ่งยังสื่อให้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทย ไม่ว่าจะมีงานเลี้ยงหรืองานบุญที่ใด ทุกคนก็จะร่วมแรงร่วมใจและคอยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ซึ่งจะทำให้ทุกคนเกิดความรักใคร่กลมเกลียวและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะทำให้เราทุกคนดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขตลอดไปขอบคุณค่ะ